คนเหล่านี้ลักลอบตัดไม้ชิงชันหายาก ผู้คุมเห็นรถตำรวจแล่นผ่านใต้ภูเขา เขาเป่านกหวีดประกาศอย่างรวดเร็ว ผู้คนที่ได้ยินสัญญาณรีบทิ้งขวานและวิ่งหนีไป ทันใดนั้นก็มีเสียงเรียกพวกเขากลับมา ทุกคนทำงานหนักเพื่อตัดฟืนทั้งวัน ไม่ได้เงิน และหนีไปโดยไม่ได้เรียนหนังสือ ฉันมีวิธีแก้ไข แค่ฟังฉัน ฉันแน่ใจว่าไม่มีปัญหา ไม่นานตำรวจก็มาถึง ตำรวจผู้ยิ่งใหญ่คนนี้คือผู้ที่ทำลายคนตัดไม้ เขาก้าวร้าวต่อผู้คนขอให้พวกขโมยไม้ทั้งหมดตกอยู่ใต้มือของเรา แต่เมื่อเขาพาผู้คนขึ้นไปบนภูเขา เขาก็ฉงนสนเท่ เขามองไปรอบๆและไม่เห็นบันทึกใดๆ มีเพียงผู้ชายกลุ่มหนึ่งเท่านั้นที่กำลังเล่นหมากรุกอย่างสบายใจเอชิปตำรวจถามว่าพวกเขามาทำอะไรที่นี่ พวกเขาตอบว่ากำลังเลี้ยงวัว ตำรวจหันไปหาชายคนหนึ่งกำลังลับขวาน เขาจึงถามคนเลี้ยงวัวว่าเอาขวานไปทำอะไร เขาบอกอะไรให้จัดการกับเสือ เสือกำลังจะมา นายตำรวจได้ยินคำเสียดสีก็โกรธมากตำรวจหยิบปืนออกมาจ่อที่หัวของชายคนนั้น ทุกคนออกขวานอย่างรวดเร็ว เมื่อเผชิญกับภัยคุกคามนี้เขาไม่กลัว เขาบอกว่าปืนมีกระสุนแค่หกนัด เรามีแกนเจ็ดสิบพัน คุณไม่สามารถต่อสู้กลับได้ ตำรวจลังเลอยู่ครู่หนึ่งแล้วจากไป รอให้พวกเขาออกไปแล้วเขาก็มองขึ้นไปบนท้องฟ้าเพื่อดูบางสิ่ง ดังนั้นพวกเขาจึงวางฟืนไว้บนต้นไม้สูง ผู้ชายชื่อ ราช แม้ว่าเขาจะดูยุ่งเหยิงไปหน่อย แต่ก็ค่อนข้างฉลาด ไม่กี่วันก่อน ราชไขว่ห้างต่อหน้าเจ้านายของเธอโดยไม่ได้ตั้งใจเขาจึงถูกไล่ออกในวันเดียวกัน ไม่มีเงินจึงไปตลาดหางานทำ ด้านหนึ่ง ฉันทำงานเป็นลูกจ้างขุดมูลสัตว์และได้เงิน แปดสิบ รูปีต่อวัน ด้านหนึ่งอันตรายมาก ขโมยไม้เถื่อน แต่ได้เงิน แปดพัน รูปีแน่นอนคุณต้องทำงานเพื่อมีเงินกินและดื่ม ราชตัดสินใจเลือกที่อันตรายโดยไม่ลังเลและตั้งใจที่จะขโมยไม้มีค่า ไปได้ครึ่งทางก็เปลี่ยนรถผ่านป่าทึบ ข้ามไหล่เขามาถึงป่าไม้ชิงชัน ไม้ชิงชันส่วนใหญ่ในโลกมาจากป่าแห่งนี้ บางครั้งมูลค่าของมันมากกว่าทองคำและเงินองค์ประกอบที่ผิดกฎหมายบางอย่างมุ่งเป้าไปที่ไม้ทำเงินนี้เป็นประจำ พวกเขารวบรวมคนงานจำนวนมากเพื่อตัดมันและส่งขายทั่วโลก ตำรวจท้องที่เพื่อปกป้องผืนป่า ระดมกำลังตำรวจจับหัวขโมยไม้พวกนี้ให้หมด ตำรวจหัวรุนแรง คนนี้จับกลุ่มหัวขโมยไม้ได้หลายกลุ่ม เขาเป็นฝันร้ายของผู้ผิดกฎหมาย แต่วันนี้เขาได้พบกับชายผู้ไม่กลัวตาย ราช ตำรวจไม่มีหลักฐานจึงได้แต่ออกไป ราช ตัดเชือก ท่อนไม้ชิงชาหลายพันท่อนตกลงมาจากท้องฟ้า ก็รีบนำไม้ลงมาจากภูเขาจัดไว้บนรถแต่เมื่อกำลังจะออกไป ตำรวจได้ระดมกำลังไล่ล่าเพิ่มเติม พวกเขาล้อมพวกเขาทั้งหมดอย่างรวดเร็ว ราช เห็นสิ่งนี้และใช้พลังงานภายในผลักหินลงบนพื้น เล็งไปที่ตำรวจแล้วโยนทิ้ง โจรที่เหลือแข่งกันติดตาม ก้อนหินขนาดใหญ่หลายพันก้อนปลิวว่อนเหมือนพายุ หัวหน้าตำรวจเปิดฉากยิง เมื่อทุกคนได้ยินก็แตกตื่นและวิ่งหนีไป ที่เกิดเหตุโกลาหล ตอนนี้ ราช ใช้ไม้เป็นไม้ในการกระโดดสูง พวกเขาวางไม้ชิงชันท่อนสุดท้ายไว้โตในรถแล้วเข้าไปในห้องนักบินและสตาร์ทมัน เมื่อเขากดแก๊ส รถที่มีน้ำหนักหลายตันก็บินออกไปทันทีหลังจากนั้น หลังจากลงจอดแล้วให้เดินหน้าและเพิ่มคันเร่งตำรวจยังไล่ล่าหลังจากนั้นไม่นานนึกว่าจะทันซะแล้วแต่เมื่อถึงทางกลับรถกลับมองไม่เห็นราดอยู่คนเดียวบนถนนสบายๆพวกเขามองไปรอบๆ สองถึงสาม กิโลเมตรก็ไม่พบรถบรรทุกคันนั้นหัวหน้าตำรวจไม่พอใจพาราดไปที่สถานีตำรวจเพื่อบังคับให้สารภาพราดแกล้งเก่งโดนตำรวจซ้อมสามวันสามคืนแต่ไม่ยอมเขายังขอให้พวกเขาเทน้ำให้เขาหนึ่งแก้วตำรวจให้น้ำแก่ตำรวจราดบอกว่านี่คือการเตรียมตัวของผมคงจะเหนื่อยสู้กันมานานนายตำรวจคนนั้นโกรธจึงเหวี่ยงไม้ตีเขาราดไม่เพียงแต่ไม่กลัวแต่ยังไขว่ห้างและวิจารณ์พวกเขาที่ไม่กินแต่เมื่อตำรวจถามนามสกุลราดถูกถามว่าเจ็บตรงไหนใบหน้าของเธอจึงมืดไปเพราะเขาเป็นลูกติดของเจ้าของที่ดินในหมู่บ้านเขาไม่ได้ให้ฉายาแม่คุณว่าตายแล้วพี่ชายต่างมารดาของเขาไล่แม่และลูกชายออกไปแม้แต่สิ่งสำคัญที่พ่อของเขาทิ้งไว้ก็ยังถูกพรากไปเขาสาบานว่าเขาจะปีนขึ้นไปให้สูงมากไม้หนวนอนาคตคนที่จ้างราดคือ Ready Corporation พี่น้องสามคนนี้กลุ่มบังเหียนลักลอบตัดไม้ชิงชันครึ่งประเทศจอห์นลี่เรดดี้ลามกมากเขาชอบคุยกับเพื่อนเจ้าสาวเกี่ยวกับชีวิตจากเรดดี้ฉลาดมากรับผิดชอบการลักลอบขนสินค้าของบริษัทต่างๆคอนบาเรดดี้ถือทั้งหมดชอบรังแกผู้คนใครไม่เชื่อฟังจะถูกฆ่าเนื่องจากการจะหาไม้ชิงชันที่หายไปนั้นต้องใช้เงินเป็นจำนวนมากในการนำราดออกมาราดพาพวกเขาไปยังที่ที่รถบรรทุกหายไปแต่ที่นี่ไม่มีอะไรนอกจากแอ่งน้ำราดหัวเราะเยาะเย้ยถากถางอย่างภาคภูมิใจออกมาก่อนเพราะอยากตัดหางตำรวจเมื่อถึงทางเลี้ยวเขาเห็นแอ่งน้ำเขาจึงกระโดดลงจากรถปล่อยให้รถบรรทุกไม้จมลงไปในแอ่งน้ำหลังจากขึ้นรถบรรทุกเรียบร้อยแล้วจากะชอบราดมากจากะจึงให้รางวัลแก่เขา แปดหมื่น รูปีแต่เมื่อราดกำลังจะขอตัวกลับจอห์นลี่เรดดี้ทำหน้าเกลียดชังอีกครั้งหมดไปหนึ่งร้อยรูปีบอกให้นั่งสามล้อกลับมาราดมองไปที่รถที่ออกไปอย่างไม่พอใจอย่างยิ่งดังนั้นเขาจึงใช้โบนัสใหม่ของเขาเพื่อซื้อรถสีแดงเขาขับรถไปรอบๆหน้าบ้านพี่ชายต่างมารดาของเขาหลังจากขับรถไปแปดร้อยแปดสิบแปดรอบเขาก็ขับรถไปที่บ้านของจอห์นลี่ลุงของเขาได้ยินเสียงรถจึงหันไปดูผู้ชายคนนี้กล้าซื้ออรถบริษัทเดียวกับผมจอห์นลี่เฝ้าดูราดเข้าไปข้างในด้วยสายตาเหยียดหยามตอนนี้พี่ใหญ่คอนดากำลังคลั่งไคล้การขนส่งไม้ช่วงนี้ตำรวจเข้มงวดเกินไปล่าสุดตรวจรถขนไม้ทุกคันสูญเงินหลายพันล้านทุกคนเห็นว่าพี่ใหญ่โกรธจนไม่กล้าคัดตอนนี้ราดออกไปอย่างมั่นใจบอกว่าเขามีมาตรการในการขนส่งไม้อย่างปลอดภัยจากะรีบแนะนำราดที่ช่วยฉันปกป้องเกวียนไม้พี่ใหญ่เห็นจึงเก็บราดไว้ที่นี่หลังจากได้ยินแผนของเขาพี่ใหญ่ก็ตัดสินใจส่งมอบการขนส่งไม้ให้กับราดพวกนี้ขโมยไม้เพื่อขนของพวกเขาผ่าครึ่งศพจัดไม้ชิงชันจำนวนหนึ่งใส่แผ่นเหล็กแล้วเชื่อมแล้วนำโครงรถที่เหลือมาเชื่อมใหม่คอยเติมนมข้างในรถบรรทุกนมลายพรางเมื่อถึงด่านตำรวจราดบอกว่าเขาตัดสินใจทำงานอย่างตรงไปตรงมาตอนนี้ก็ไปส่งนมตำรวจตรวจดูแล้วพบว่าเป็นนมจึงปล่อยไป อาศัยหัวที่ชาญฉลาด ราชหมุนเวียนยานพาหนะนับไม่ถ้วนได้สำเร็จ พี่ใหญ่เห็นว่าราชทำผลงานได้ยอยักษ์อดเยี่ยม ดังนั้นเขาจึงพอใจอย่างยิ่ง สัญญาว่าจะให้เงิน ห้าหมื่น รูปีแก่เขาสำหรับการเดินทางแต่ละครั้งในอนาคต แต่ราชปฏิเสธ เขาต้องการค่าคอมมิชชั่นเพียง สี่เปอร์เซ็นต์ หรือประมาณ สี่หมื่น รูปีหลังจากฟังเจ้านายเขาตอบตกลงทันที น้องชายงงเลยถามราชได้ ห้าหมื่น แน่นอนทำไมอยากได้น้อย ราชบอกว่าถ้าคุณรับ ห้าหมื่น คุณก็แค่ลูกจ้าง แต่รับค่าคอมมิชชั่น สี่เปอร์เซ็นต์ และเป็นหุ้นส่วน ราชแม้ว่าหนวดของเขาจะยุ่งเหยิง แต่สมองของเขาก็ว่องไวมาก หลังจากเป็นพันธมิตรแล้ว ราชใช้วิธีต่างๆมากมายในการขนส่งไม้ทุกวัน ไม่เพียงแต่ปลอมตัวเป็นรถบรรทุกนม แต่ยังเป็นรถพยาบาลของโรงพยาบาลด้วย แม้แต่รถม้าเจ้าสาวยังตกเป็นเครื่องมือของราชแต่เมื่อเวลาผ่านไปนายอำเภอกลับมองเห็นความผิดพลาด เขาหยุดรถเพื่อตรวจสอบด้วยตัวเอง ตีไม้สองสามครั้งเสียงแตกต่างกันมาก ทำไมบนกับล่างต่างกันจัง คนขับกลัวและต้องการฉวยโอกาสหลบหนี แต่ถูกตำรวจนำตัวไปที่โรงพักภายใต้การคุกคามของตำรวจ พวกเขาสามารถเปิดเผยความจริงทั้งหมดได้เท่านั้น ในเวลาเดียวกัน รถบรรทุกไม้หลายร้อยคันกำลังมุ่งหน้าไปยังโกดังเรดดี้ ปรากฏว่าเขาเป็นประตูบ้านบนของสามพี่น้องเรดดี้ ไม้ชิงชันทั้งหมดมอบให้เขา เป็นเจ้าเดียวที่สามารถขนไม้ผ่านด่านได้ ส่งถึงท่าเรือและขายไปทั่วทุกมุมโลกแต่ตอนนี้พวกเขาตกเป็นเป้าหมายของตำรวจ เพราะเพื่อไม่ให้ถูกตำรวจตรวจจึงนำไม้อีกท่อนไปซ่อนไว้ในโกดังชั่วคราว พี่ใหญ่บอกให้อีกฝ่ายสบายใจ นอกจากนี้ยังมีบุคคลที่มีประโยชน์มาก กับเขาที่นี่ไม้นี้ปลอดภัย แต่คนที่ได้ประโยชน์คือ ราช พี่ใหญ่มองไปที่ดวงตาเย็นชาของราช และพอใจมากพี่ใหญ่ส่งคำแนะนำและจากไปด้วยความสบายใจ แต่เพียงไม่นาน ราชก็ได้รับโทรศัพท์จากตราเดอร์ เจ้านายบอกว่าที่อยู่ของโกดังถูกเปิดเผย อยากให้ราชคิดวิธีย้ายไม้นั้นไปที่อื่นทันที ตำรวจกลุ่มหนึ่งกำลังมุ่งหน้าไปยังโกดัง ถ้าพวกเขาโดนตำรวจจับคราวนี้ พวกเขาคงตายไปแล้ว เห็นกองไม้จำนวนมากเท่าภูเขา ราชก็เกิดความคิดขึ้น เขาหยิบเงินและบอกให้น้องชายของเขาลงไปที่ภูเขา และบอกทุกคนว่าตำรวจมาบอกให้รีบไป ราชยืนขึ้นและมองไปที่ลำธารที่ไหล เขายกขวานขึ้นสูงและตัดเชือก ต้นไม้ชิงชันนับพันต้นไหลลงมาตามน้ำตกที่ไหลลงมา